ดูแลน้องนิวด้วย <laughs> ทักไปเหมือนกัน <laughs> คือตลกอ่ะ ตลกตรงที่แบบ วันแรกคือฟอนต์ใช่ไหม ฟอนต์เราทักฟอนต์ไป อ้าว ฟอนต์ไม่ทันแล้วเหรอ ฟอนต์เป็นแล้วเหรอ อะไรเงี้ย หายไวๆนะ พออีกวันพี่ออมเป็น ฟอนต์ทักมา อ้าว พี่ออม เป็นแล้วเหรอ หายไวๆนะ แล้วนิวก็ทักพี่ออมมา ฮ่าฮ่าฮ่า ติดแล้วเหรอ <laughs> ต้องพักอีกวัน นิวเป็น <laughs> ก็เลยทักไปบอกนิว อ้าว น้องเช็คอินแล้วเหรอ เช็คอินแล้วเหรอ แล้วก็บอกว่าใช่ เช็คอินแล้ว <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าทักกันเลย <laughs> เรียงต่อกันเป็นทอดๆ ก็เลยแสดงความเป็นห่วงไปยังพี่มินมินเขา เพราะว่ารู้ว่าแบบ เขาก็โชคโชนกับการอยู่กับกลุ่มเสี่ยงใช่ไหม ตั้งแต่ตอนนู่นละก่อนมาเชียงใหม่ แล้วก็มาเชียงใหม่ก็แบบได้อยู่กับน้องนิวตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยทักไปหาพี่มินมินว่า สวัสดี ไม่เอารอบสองนะเตง <laughs> ไม่เอารอบสองเนอะ <laughs> รอบเดียวพอเนอะ <laughs> มินก็บอกว่า ฉันกลัวมากตอนนี้ฉันกลัว <laughs> แต่คิดว่าไม่เป็น เพราะว่าเป็นไปแล้วไง <laughs> เป็นก่อนได้เปรียบ <laughs> ก็เลยรอด น่าจะรอดแล้วอ่ะ เพราะว่านี่ก็กักตัวไป 4-5 วันแล้วล่ะมั้ง มินมินอ่ะ ถ้าเป็นก็น่าจะติดไปแล้ว แต่นี่น่าจะรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนไม่ทิ้งกัน ใช่ แต่ผักขมอย่าทักมาเลย เพราะถ้าผักขมทักมาผักขมอาจจะเป็นไง เข้าใจปะ <laughs> เพราะว่าไอ้พวกที่ทักกันไปทักกันมา อยู่ดีๆแม่งก็เช็คอินกันหมดเลย <laughs> อยู่ดี อ้าว อ้าว อ้าวไปเหรอ อ้าว เช็คอินต่อกัน อะไรเงี้ย มันผ่านทาง DM ผ่านทางไลน์อะไรเงี้ย <laughs> เชื้ออะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เลิกทักก่อนเลย เจเจรอดได้ไง บอกแล้ว เจเจลูกพระเจ้าตาก <laughs> เจเจนี่เสี่ยงสุดแล้วนะ เสี่ยงกว่าแบบคนที่ไปลำปางด้วยกันอีกอะ <laughs> เพราะว่าตอนที่ไปลำปางด้วยกันอะ คือมันมีความแบบหนูก็สังเกตนะ หนูกับนีน่าไม่ค่อยได้นั่งด้วยกันเท่าไหร่ แบบอยู่กันคนละโยชน์เลย แต่งหน้าก็อยู่กันคนละโยชน์เลย คนที่จะนั่งใกล้ๆหนูอะก็จะมีน้องเหมย แชมพู ปริมะบ้างปะปายอะไรเงี้ย แต่นีน่าจะนั่งไกลหนูมาก แบบไม่ค่อยได้คุยกัน ก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมันกระโดดไปนีน่าเลย <laughs> ก็งงอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบแล้วเหมยอะไรเงี้ยก็ทักถามเหมยเหมยยังรอดนะลูกอะไรเงี้ยเหมยแบบสบายพี่หนูโอเคหนูยัง happy ขีดเดียวไม่มีอะไรปกติอะไรเงี้ย ก็เหมยปกติฟ้าใสก็ปกติ ฟ้าใสเป็นพยาบาลให้พี่ด้วย 2-3 วันนี้เพราะว่า อยู่หอก็จะเป็นคนแบบว่าส่งข้าวส่งน้ำให้พี่ๆทั้งหลายอะไรเงี้ยเป็นพยาบาล แล้วก็ แชมพูก็ปกติไม่มีอะไร ตอนนี้แล้วก็เหมือนเขาก็จะมีกลุ่มกันอะมีกลุ่มสำหรับคนที่กักตัว อยู่ก็จะมีแบบว่ากลุ่มคนที่อยู่ที่ลำปางบวกกับน้องเจเจอะไรเงี้ยอยู่ แล้วก็แบบให้ส่ง ATK ทุกวันเลยแล้วก็บอกอาการว่าแบบวันเนี้ยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างในช่วง เรานี้นี่ก็ผ่านไปประมาณ5วันละ5วันละก็เด็กๆก็ปกตินะเหมือนตอนเช้าทุกคนก็ยังบอกว่าเออตอนนี้ปกติดีค่ะอะไรเงี้ย เออ ก็ถือว่าโล่ง โล่งที่แบบเออน้องๆก็รอดแสดงว่าเด็กๆก็ภูมิคุ้มกันดีนะแบบว่า ภูมิคุ้มกันสูงใช้ได้เลยอะ